สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูกาญจนสุดา นางาม ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งในคลิปนี้คุณครูนำเสนอในหัวข้อ เก้าจุดเก้า การสร้างแบบรูปซ้ำของรูปเรขาคณิตและรูปอื่นๆ หัวข้อ เก้าจุดเก้า การสร้างแบบรูปซ้ำของรูปเรขาคณิตและรูปอื่นๆจะเป็นอย่างไรนักเรียนต้องตั้งใจเรียนนะคะ จากภาพบอร์ดในห้องเรียนเขียนว่าป หนึ่งทับสอง ยินดีต้อนรับ ใครเห็นแบบรูปอะไรบ้าง ตอบครูได้ไหมคะ จะเห็นได้ว่า ขอบด้านบนของบอร์ด เป็นสีเหลืองกับสีชมพู ขอบด้านข้างของบอร์ดเป็นรูปสี่เหลี่ยมกับวงกลม และธงด้านล่างเป็นขนาดใหญ่กับขนาดเล็กนะคะ เราจะเห็นได้ว่าตามขอบบอร์ดเป็นแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับสี รูปร่างและขนาดนะคะ เรามาปฏิบัติกิจกรรมที่หนึ่ง สร้างแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับสีตามตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างนะคะเป็นแบบรูปซ้ำของดอกไม้สีแดงกับสีเขียว เราก็สามารถสร้างแบบรูปซ้ำก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ระบายสีให้เหมือนตามตัวอย่าง เราก็จะได้แบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับสีตามตัวอย่างอย่างสวยงามเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นกิจกรรมที่สอง สร้างแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับรูปร่างตามตัวอย่าง ตัวอย่างเป็นแบบรูปซ้ำ รูปสี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยมนะคะ เราก็ดูตามตัวอย่างแล้วสร้างแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับรูปร่างได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะปฏิบัติกิจกรรมสุดท้ายที่สาม สร้างแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับขนาดตามตัวอย่าง ตัวอย่างเป็นแบบรูปซ้ำ สี่เหลี่ยมขนาดสูงและขนาดเตี้ยนะคะ เราก็ดูรูปตามตัวอย่างแล้วก็สามารถสร้างแบบรูปซ้ำเกี่ยวกับขนาดได้นะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้การสร้างแบบรูปซ้ำของรูปเรขาคณิตและรูปอื่นๆ อาจสร้างได้สามลักษณะคือ แบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับสี แบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับรูปร่าง และแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับขนาด เด็กๆเรียนรู้จบแล้ว ทำการบ้านหน้า สามสิบหกถึงสามสิบแปด สร้างแบบรูปซ้ำตามจินตนาการ และตามตัวอย่างนะคะ ในคลิปนี้ครูลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ